วันนี้เรามาเดิน เลาะยามแลงเนาะ เดินเลาะ ดูพื้นที่ เจริญพรทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเนาะ นี่เรามาเดินดูผักแม่ชีกัน บอกให้ปลูกผักหลังห้องน้ำโอได้การเนาะ ปลูกมะเขือ ต้นมะเขือ รดน้ำต้นไม้ ศาลาเราก็เสร็จบริบูรณ์แล้วเนาะ เหลือแต่มาใช้งานประจำ ไปดูผัก แม่ชี อย่างสวยเลย ได้น้ำขึ้นมาแล้ว ต้นดอกดาวเรือง โอ้พื้นผักเพิ่นคืองามแท้
อาจารย์
ผักชีบ่ผักชีผัก คะน้า
ผักชีหอมเจ้าค่ะ
ผักดอก กาดเหลืองติ
ผักชีหอมเจ้าค่ะผักหอมโปก
เห็นเขาเอาดินลงอยู่ ดินดำอยู่ในบ้าน
บ่เหนียว
บ่ดินแนวนี้ล่ะ แต่ว่าก็บ่มาถมหรอกว่ามันสิ
มันโดนข้างๆห้องน้ำบ่ทันปลูกเลยเนาะพระอาจารย์
ฮะ
บ่ทันปลูกเลยเนาะขี้ดินทรายนะ
เป็นหยัง
บ่ทันปลูกผักเลยเนาะ
เออเอาไว้หั่นซะก่อนก็ได้มันหลายหม่องโพดมันสิดูแลบ่ทั่วถึง
แม่น
แค่นี้ก็พอแห้งแล้วล่ะหด
ถ้าบ่มีผักบัวผักบัวบ่สุก
โอ้ผักอันนี้ก็งามเนาะผักชี
มีแล้วว่ามันกิโลเท่าใดก็บ่มีผักบัว
ผัก บักพริกบ่บักพริกก็มี
นี่นั่นดอกบัวผักบัว
พริกขี้หนูจ้ะ
บ่
พริก
อืม
ตัวเหลือง ขายอย่างนี้ที่อื่นดีหลายจ้ะ
เออนั่นล่ะเอาไปไว้ให้เขาเจ้าตำแจ่วให้เขาเจ้าใส่ป่น จั่งบ่ได้ลงมาไป
มันใส่
อืมกินได้
กินข้าวนี่
เห็นว่าเดี๋ยวมันบ่ได้พูด แต่ว่า
เด็ดดอกมันเป็นดอก
เป็นดอกบ่ให้มันเป็นดอกเป็นดอกแล้วมันเฒ่าเลย
วัดอาจารย์หนาวหรือยังโอ้อากาศดีนะลม ช่วงนี้ลมเย็น ลมเย็นสบาย ช่วงนี้อากาศลมเย็นดี นี่เนาะ ศาลา โอ้น่าอยู่มาก ก็จะทำความสะอาดทุกวันนะเช้าเย็นเนาะ เย็นดีนะศาลาหลังนี้ เย็นดี <coughs> เดี๋ยวเราทำกำแพงเสร็จจะได้ย้ายพระย้ายชี ย้ายพระแล้วก็แม่ชีลงมาอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ก็ดูแลไปก่อนเนาะทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะ ทำข้อวัดปฏิบัติการดูแลเสนาสนะ สวย เดี๋ยววันที่ 3วันที่ 4เราก็จะได้ อบรมนักศึกษาอยู่ตรงนี้เนาะ นักศึกษาจำนวน130คน30ท่าน ก็จะได้มา เข้าค่ายอบรม ศีลธรรม จริยธรรมคุณธรรมเนาะ นักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคามเนาะมา130คน เราจะใช้ศาลาแห่งนี้แหละเนาะ เป็นการทำกิจกรรม อบรมนักศึกษา บางกล่องไม่เหมือนกันเด้อ เห็นไหม สีเหมือนกันแต่ว่ามันหยาบไม่เหมือนกันความหยาบ มาไกลๆมันถึงเห็น เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็เหลือแต่ทำเพิ่มเติมทีนี้ รอบข้างก็เดินได้เนาะ ถ้ารวมรอบข้างนี่หลังใหญ่เลยรอบข้างสองข้างก็5 เมตรแล้วอยู่ เอารอบข้างมารวมกันก็ได้ศาลาอีกหลังหนึ่งแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มี ทำอะไรอีกแล้วครบถ้วนบริบูรณ์ นอกใน ครบถ้วนบริบูรณ์มีห้องน้ำ เสร็จสับ ปลูกต้นไม้เนาะ ปลูกต้นไม้ สาธุเนาะ มาดูต้นไม้ยามแลงเนาะ ดูต้นไม้ยามแลงกัน มาดูช่างวันนี้นะ พอดีให้ช่างมาทำ กำแพงเนาะกำแพง150เมตรโอ้ย180เมตรนะ วันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอาตมาขึ้นไปทำกิจข้างบนก่อนเนาะ ได้เวลาเจริญสมาธิแล้วเนาะ 18 นาฬิกา เอาก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุครับทุกคนทุกท่านเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สาธุสาธุไปแล้วทีนี้